โหดคู่นี้ซื้อมาอยู่หน้าคู่ นะฮะจอดก็ไปหมดแล้วเนี่ยสภาพ ไว้ตัดครับ มัดด้าครับมัดด้าตัวนี้มัดด้า ไม่รู้ว่า มันเป็นเครื่องยนต์ของ โตโยต้านะตัวนี้ผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็ นะฮะ เกียร์ธรรมดา ของหายากๆครับก็ลองมาดูครับ ของแปลกๆยากๆก็ไม่รู้ว่า เพราะว่าของผมไม่ได้ตัด นะก็ลูกค้าอยากได้ชิ้นไหนก็มา เลือกเอาเลยนะครับตัวนี้ก็นี่ฮะตาถั่ว สาม แซด แซด สาม แซด หรือเป็น นะฮะสาม แซด นะโอ้โหตอนเอามาทีแรกนะสวยกิ๊กเลยนะ ตัวนี้ สีนี่สวยกิ๊กเลยเห็นไหมจอดฝนเดียวนะนี่ ไปแล้วนี่ดูสภาพ จอดฝนเดียวเองนะนี่ อ่าตรงนี้หาย อ่าใครเคยติดตามผม นะฮะว่า มันจอดรถอะไรตรงนี้หายนะ เนี่ยโล่งเลยเพิ่งเอาปอยไปเมื่อกี้ครับ เป็นแมลงสาบนะฮะ เป็นแมลงสาบผมว่าโอ้เครื่องมันหมดป้าจะไปซื้อไปทำไมวะ เสียค่าสไลด์ไปห้าพันผม นะฮะ ก็ไม่ได้อะไรเยอะแต่ป๋าแกอยากได้ผมบอกไปเอาคันข้างหน้าก็ไม่เอานะฮะก็เอาอยากได้คันนี้ก็จัดให้ครับนะฮะ ก็เอารถสไลด์มาเอาอันนี้นี่ผมเติมน้ำมันเครื่องลงไปมันมันไหลลงข้างล่างเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย นะฮะ ก็ เอาป๋าแกอยากได้ไปส่งหมวกเหล็กนะฮะสระบุรี เลนเซอร์ครับเลนเซอร์นะฮะเครื่องอะไรมี นะฮะมีหมดละ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะในกันชนดีๆเลย กันชนสวยๆเลย เนี่ยพวกข้างๆเครื่องๆก็ลองมาดู นะฮะจากตากแดดตากฝน บิ๊กเอ็มฝาแดงหัวเดียวกระบะถอดขายได้ทุกชิ้นส่วนนะครับ เป็นกระบะอ่า อะไรล่ะ ฟอนเทียไม่มีฝาท้ายนะฮะมีแม็กไลเนอร์ให้กระบะเนี่ยเขาซื้อมาใส่ใหม่พอได้อยู่นะกระบะไม่ผุนะครับแต่ อ๋อปีกตรงนี้ผุแตกนะครับมันไม่ได้ผุแตกตรงนี้ ก็ อ่ะใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับแหนบไม้คาน นะถอดได้ครับล้อแม็กนะฮะเครื่องดีเลยนะตัวนี้แต่ไดสตาร์ทมัน มันฟรีครับปิ้ว ปิ้วนะ อ่ะ ฮีโร่ ฮีโร่ยังไม่ได้รื้ออะไรสักอย่างเลยนะฮะทั้งเครื่องเกียร์เลยใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับรื้อทุกชิ้นส่วน นี่กระบะ หายากแล้วนะรุ่นนี้เดิมๆนะบางๆเลย นะฮะ กระบะตัวนี้ ฮีโร่เนี่ย ยังใช้อยู่ส่วนมากจะได้ขายกระบะกับเกียร์กับอะไรแต่สุดตรงไรสตาร์ทเขาว่าเครื่องหลวมตัวนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันเครื่องหลวมไหมนะฮะ เนี่ย หัวเดียว นะ อ่ะคันต่อไปนะฮะก็เป็น ฮีโร่เอ้ยไม่ใช่ aero body นะครับก็ถอดเกียร์ขายไปแล้วเหลือเครื่องนะครับเหลือเครื่องเครื่องสตาร์ทติดนะมีไออยู่นิดนึงนะครับ ก็ลองมาดูนะครับเป็น cab เล็กนะครับเขาเรียก aero body กระบะก็พอได้นะตัวนี้นะฮะใครหาอยู่ นะขายให้ถูกๆไปเลยนะครับ นี่ฮะ อัปเดตนะครับมามาผมมานี่ผมจะอัปเดตทุกตลอดเลยเพราะมันมีรถเข้ารถออกประจำนะฮะ ตัวนี้ก็ขี่ได้นะติดแก๊สเครื่อง สี่ เอ หรือ ห้า เอ เนี่ยจำไม่ได้ ขับมาจากหนองหานนะตัวนี้ ก็ อะไรหรือทุกชิ้นส่วนนะครับตัวนี้ไฟทงไฟท้ายเห็นไหมเนี่ย เนี่ยรุ่นไหนไม่รู้ แชมป์นะฮะแชมป์ก็หายประตูหายข้างหนึ่งแล้ว นะฮะ ไฟทงไฟท้าย ภายนงภายในใครยังใช้อยู่นี่กาบข้างนี่ยังสวยๆอยู่นี่ กาบฝาประตูทั้งสองข้างเลย เลื่อนไม้ก็ขายไปแล้วนะฮะ เอาลงอะไรก็มาดู นะฮะ ถอดได้ขายทุกอย่างกระจกเล็กนะฮะกระจกเป็นแบบ ตัวนี้นะฮะ สามห่วงนะครับ ตัวนี้ก็ เอามาจากบุรีรัมย์นะฮะ เนี่ยไฟท้าย เครื่องเป็น ซี อี สี่ อี นะตัวนี้นะฮะ เครื่องน่าจะชาร์ปละลายนะครับตัวนี้ เขาว่าชาร์ปละลาย กระจกขึ้นไม่ได้นะฮะ เนี่ย โอ้ยังภายในยังสะอาดสะอ้านอยู่ เนี่ย มาหาดูครับเครื่องทรงเครื่องเสียง นะฮะมาก็ล็อกก็แลกนะฮะนี่ข้างหลัง ก็มี เนี่ย มีทะเบียนนะตัวนี้มีทะเบียน นะฮะเป็น สี่ อี นะครับตัวนี้เครื่อง เกียร์ธรรมดา เครื่องเครื่องน่าจะมีปัญหาครับผมถอดคอมแอร์ขายแล้ว